รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มาเรียนพุ่มอ่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ เราสองคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิต
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
ยอดแชมป์
รายการแข่งขันอันร้อนแรงที่นอกจากจะได้สนุกสนานกับความท้าทายของเกมแล้ว
เรายังจะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กับผู้เข้าแข่งขันของเรากันด้วย
พี่ตูนคะมีคำถามค่ะ
ครับ
Would you like to go to grocery shop with me?
ไอ้จะไม่ใช่คนใจง่ายอยู่ๆมาชวนไปไหนก็ไปอย่างนี้
แล้วไปไหมคะ ไปช้อปปิ้งซื้อของเล็กๆ น้อยๆกัน
Grocery Shop คือร้านขายของชำไปดิฮะ
ร้านขายของชำค่ะ
โอ้โหกำลังอยากได้ของจุกจิกมากมาย
ไปนะคะ
เดี๋ยวไม่ได้ไปแค่สองคนชวนผู้แข่งขันไปด้วยดีกว่า
อ่ะดีเลยค่ะ
มาเลยครับทั้งสองท่านเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเวิร์กและคุณออมอีกหนึ่งครั้ง ทวนนะฮะ ตอนนี้เรายังเสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งเกม เพราะนั้นวันนี้ใครชนะก็จะแซงเป็น สองหนึ่ง แล้วนะครับ
ให้เข้ากับธีมวันนี้ในโจทย์ของเราหน่อยปกติ ไปร้านขายของชำกันบ่อยไหมคะทั้งสองคน
บ่อยค่ะ
จุกจิกใกล้บ้านอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ซื้ออะไรกันนะพวกคุณ
ซื้ออะไรกันคะ
อ๋อออมนี่ชอบไปซื้อของกินเลยค่ะอะไรออกใหม่ๆนี่ต้องลอง
ของกิน อืม
ขนมนมเนย
ใช
คุณเวิร์กล่ะ
่
แต่ผมนี่ไม่ค่อยได้ไปนะเพราะส่วนใหญ่เป็นคนเออแม่เป็นคนไป
โอ้คุณดูเป็นลูกกตัญญูมาก
อ๋อมีคุณแม่ไปให้
<laughs> ใช่ให้แม่ไปซื้อเพราะเราจะจำไม่ค่อยได้ว่าบ้านเราใช้อะไรบ้าง
กะปิน้ำปลาน้ำตาล
อืม
อืมใช่แต่เหมือนกันคือซื้อของกินอันเนี้ย
แม่จะรู้
อื
เออ
เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องและ
ม
เดี๋ยวดูว่าซื้อเองกับให้แม่ซื้อจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบหรือเปล่านะฮะ
นะ
กับโจทย์ของเราวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่เลย ผู้เข้าแข่งขันประจำที่เรียบร้อยแล้ว ฟังโจทย์จากบอสได้เลยครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน วันนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับร้านขายของชำ ทุกคนจะต้องเลือกของที่ตัวละครในโจทย์ซื้อ แล้วมาตั้งเอาไว้ พร้อมกับติดราคาให้ถูกต้อง ของทั้งหมดมี ห้า อย่าง คะแนนเต็ม สิบ คะแนน Tony has got a mission from his mother. Tony's mom gave him one hundred twenty baht for buying many things at the grocery shop.
He leaves home with a shopping list in his hand and he hopes he can buy a snack for himself and his sister.
Tony has got a mission from his mother. Tony moms gave him one hundred twenty baht for buying many things at the grocery shop. ก็คือเด็กชายชื่อโทนี่เนี่ยนะคะพี่ตูนได้ภารกิจจากคุณแม่วันนี้ให้ไปซื้อของที่ร้านขายของชำค่ะ
ครับ
He leaves home with a shopping list in his hand and he hopes he can buy a snack for himself and his sister. ก็คือออกจากบ้านมาด้วยรายการ shopping list ซื้อของเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ และเขามีความหวังว่าสุดท้ายแล้วเขาจะสามารถซื้อขนมให้ตัวเองและน้องสาวได้ค่ะ
นี่ซื้อกลับมากินกับน้องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนเขาต้องซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังโจทย์กันเลยครับ
He knows that a laundry detergent was used up since last week, so the first thing he adds to the basket is laundry detergent. It's twenty-nine baht.
He knows that a laundry detergent was used up since last week ก็คือเด็กชายโทนี่นะคะทราบว่าผงซักฟอกเนี่ยถูกใช้หมดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น so the first thing he adds to the basket is laundry detergent ก็คือสิ่งแรกที่ใส่ตะกร้าไปเลยนะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ it's twenty-nineบาทก็คือราคา ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบาทนะครับ
บาทเท่านั้นค่ะ
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ แล้วเขาหาอะไรต่อครับไปฟังกันเลย
He is still at the same place looking for a fabric softener, although Tony is not sure which color his mom likes. He picks the pink one because he loves its scent. It's forty-five baht.
He is still at the same place looking for a fabric softener นะคะ ก็คือยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะเด็กชายโทนี่มองหาน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ Although Tony is not sure which color his mom likes นะคะ ถึงแม้ว่าโทนี่เนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าคุณแม่จะอยากได้สีอะไรนะคะ แต่ว่า he picks the pink one because he loves its scent นะคะ เลือกเองเลยค่ะ เพราะว่าชอบกลิ่นไม่รู้แม่ชอบอะไร
ครับ
ผมชอบกลิ่นนี้หยิบมาเลยนะคะ
นะ
แล้วก็
เพราะว่าแม่ต้องซักเสื้อให้โทนี่อยู่ดีนะฮะ
โทนี่ต้องเป็นคนใส่ โทนี่มีสิทธิ์เลือกกลิ่นใช่ค่ะ
เอากลิ่นที่ชอบนะครับ
It's forty-fiveบาท ก็คือมัน สี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ
The next thing he should not forget is vegetable oil. He wants a bigger bottle, but it's so expensive. So he adds the small one to the basket. It is only twenty baht.
The next thing he should not forget is vegetable oil นะคะ อย่างต่อไปที่เด็กชายโทนี่ไม่ลืมที่จะซื้อเนี่ยคือน้ำมันพืชค่ะ He wants a bigger bottle ก็คืออยากได้ขวดใหญ่นะคะ but it's so expensive มันแพงค่ะ
อืม อ๋อ
So he adds the small one to the basket ก็เลยเลือกซื้ออันเล็กแทนนะคะ It is only twenty baht มันถูกกว่าแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ ประหยัดไปได้อืม
ใช่ คือในที่นี้เนี่ยขวดใหญ่เป็นแค่โจทย์หลอกนะฮะ ไม่ได้บอกด้วยว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายเขาเลือกขวดเล็กใส่ตะกร้า
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ บาทนะครับ
Even if he has spent ninety-four baht already, he still adds one more thing. It's soy sauce, because his father likes to eat with an omelette.
Even if he has spent ninety-four baht already ถึงแม้ว่าเด็กชายโทนี่จะใช้ไป เก้าสิบสี่ บาทแล้วนะคะ He still adds one more thing ยังคงซื้อต่อไปอีกหนึ่งอย่างนะคะ It's soy sauce because his father likes to eat with an omelet นะคะแหมน่ารักจังเลยก็คือซื้อซีอิ๊วนะคะ
อืม
เพราะว่ารู้ว่าคุณพ่อเนี่ยชอบกินซีอิ๊วใส่กับไข่เจียวค่ะ
อ่า
Soy sauce is just ten baht, but Tony and his sister absolutely miss a snack despite having sixteen baht left, because his mother needs a soap and it costs fifteen baht.
Soy sauce is just ten baht, but Tony and his sister absolutely missed a snack นะคะก็คือซีอิ๊วเนี่ยมันแค่ สิบ บาทค่ะพี่ตูน แต่ว่าเด็กชายโทนี่กับน้องสาวเนี่ยอดขนมแล้วแน่
อืม
ๆเลย
ทำไมฮะ
Despite having sixteen baht left ทั้งๆที่มี สิบหก บาทเหลือด้วยนะคะแต่ว่า
นั่นน่ะสิ
because his mother needs a soap and it costs fifteen บาท ก็คือคุณแม่อยากได้สบู่
โอ้
แล้วมันราคา สิบห้า บาททำให้ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ย เหลือแค่บาทเดียว ซื้อขนมไม่ได้
โอ้
น่าสงสารนะคะ
สุดท้ายเหลือเงินกลับบ้านหนึ่งบาทด้วยความซื่อสัตย์ต่อคุณแม่แล้วก็ซื้อของฝากคุณพ่อด้วยนะครับสุดยอดเลยโทนี่ครับ
อืม <laughs>
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผู้เข้าแข่งขันท่านไหนจะได้คะแนนเยอะกว่าในเกมนี้ครับ
ของที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเตรียมและติดราคาทั้ง ห้า อย่างมีดังนี้ หนึ่ง ผงซักฟอก ยี่สิบเก้า บาท สอง น้ำยาปรับผ้านุ่มสีชมพู สี่สิบห้า บาท สาม น้ำมันพืชขวดเล็ก ยี่สิบ บาท สี่ ซีอิ๊ว สิบ บาท ห้า สบู่ สิบห้า บาท คะแนนรวม สิบ คะแนน
กลับมาแล้วค่ะ
มาดูกันหน่อยโอ้โหโจทย์ข้อนี้ผมว่าน่าจะสูสีนะ
ครับผม
อืม
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างมาเรียนถูกต้องไหม
ท่าทางดูโอเคดีอยู่ค่ะพี่ตูนเดี๋ยวเรามาเช็คทีละข้อกันเลยไหมคะ
ครับแต่ตอนนี้กลิ่นสบู่นี่ฉุนมากเลยนะฮะ
ตลบอบอวนมากเลยค่ะ
มาที่ข้อแรกก่อนเลยเขา
ครับผม
ได้ค่ะ
ซื้ออะไรก่อน
ผงซักฟอกราคา ยี่สิบเก้า บาทค่ะทางฝั่ง
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้อง
นี่
นี้
ว่าเราแปะราคาไว้นี่ยี่สิบเก้าบาท
ครับ สองเก้า
เห็นไหมคะ
นะครับถูกต้องทั้งคู่
ครับผม
ทั้งคู่เลยค่ะ
และต่อมาฝั่งนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มสีชมพูราคา
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
คุณออมทำถูกต้องค่ะ คุณเวิร์กเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ถูกต้องเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเหมือนกันนะคะ ไปข้อต่อไปค่ะ เป็นน้ำมันพืชราคา ยี่สิบ บาท โอ้ คุณออมถูกต้องค่ะ
และคุณเวิร์กก็ถูกต้องนะฮะไม่หลงกลไปกับขวด
อืม
ขวดเล็กด้วยอ่า
ใหญ่ นะครับเพราะขวดใหญ่เราไม่สนใจมันแพงนะฮะข้อต่อมาอันนี้ซื้อฝากคุณพ่อ
คนเล็กด้วย
ทำไมเขาขายถูกขนาดเนี้ย
<laughs> ซื้อที่ไหนคะเนี่ยอยากจะไปซื้อตามเลย
เออ
ร้านขายของชำนี่
สิบบาท
ราคานี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะซีอิ๊วขวดนี้ถูกต้องนะครับ
อ่า คุณออมถูกต้องเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นลุ้นแล้วนะคะข้อสุดท้ายนะคะจะต้องเป็น
สุดท้ายคือ
สบู่ราคาสิบห้าบาทคุณออมถูกต้องค่ะ
นี่คุณเวิร์กก็ถูกต้องเช่นกันแต่เดี๋ยวมาโจทย์ต่อเขาบอกว่าต้องเอามาถูตัวก่อนแล้วค่อยนับ
อ๋อ
ได้เลยครับ
คะแนน เดี๋ยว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 
เฮ้ย
หยอกหยอกนะฮะสบู่วันนี้สีอะไรก็ได้สีอะไรก็ได้ไม่มีผิดเพราะฉะนั้นถูกทั้งสองฝ่าย
ไม่มั้งโห
ตอนนี้ทั้งคู่สามารถจัดสิ่งของและเขียนราคาสินค้าได้ถูกต้อง ทำให้คะแนนของทั้งคู่เสมอกันอยู่ที่ สิบ คะแนน จึงต้องตัดสินกันด้วยเวลา หากใครกดปุ่มหยุดเวลาก่อนจะถือเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ไปชมภาพช้ากันเลย
เพราะฉะนั้นคุณเวิร์กกดก่อนก็เท่ากับชนะเกมนี้ไปเล
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย มาตรงกลางเลยครับ
เชิญด้านหน้ากันเลยค่ะ
ออมเกิดอะไรขึ้นกับเธอทำไมเธอกด
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณออมคุณออมออมให้หรือเปล่า
ช้า
มีความลังเล
เอ่ย
เออ
ว่าแบบเอ๊ะจะเอาสีอะไรดี
อ๋อ
เมื่อกี้แอบคุยหลังไมค์ออมบอกว่าด้วยความที่แข่งมาหลายเกมแล้วแบบโจทย์ชอบหลอกอะกลัวจะมีพูดต่อกลัวบอสจะแบบเอ้ยเปลี่ยนสีอะไรต่อเลยยังไม่กล้ากดนะฮะโอ้คิดเยอะไปเกมนี้ก็เลยกลายเป็นเวิร์กนำไปสองต่อหนึ่งแล้
อืม ว่าให้เปลี่ยนสี อื
ว
ม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปกันว่าออมจะตีเสมอหรือเวิร์กจะแซงแล้วชนะไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยทั้ง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สองท่านคร
มากค่ะ
ครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาเรียนรู้คำศัพท์กันดีกว่ามาเรียน
ได้เลยค่ะมาสู่เกร็ดความรู้ของเราในวันนี้นะคะคำที่หนึ่งค่ะ grocery shop grocery shop นะคะแปลว่าร้านขายของชำนั่นเองนะคะ
ที่เราบอกไปตอนต้นเลย
ใช่ค่ะ
จะต่างกับมินิมาร์ทกับซูเปอร์มาร์เก็ตยังไงอ่ะ
ของที่ขายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นของที่ local มากกว่าอยู่ในชุมชนมากกว่าค่ะ
อ๋อ
grocery shop นะคะ
ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเป็นร้านแบรนด์หรือร้าน chain ใดๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะเป็นคำที่ออกเสียงผิดกันบ่อยนะคะคำว่า vegetable vegetable
ไม่ใช่ vegetable
ไม่ใช่ vegetable นะคะดูรูปเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็น vegetable แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะแปลว่าผักนั่นเองนะคะ
อื ม
ต่อไปสุดท้ายค่ะเห็นวันนี้คุณพ่อชอบกินออมเล็ตมาเรียนเลยนำเมนูไข่หลากหลายคำศัพท์มากมาฝากนะคะ
ไล่เรียงไปเลย
ไล่เรียงไปเลยค่ะคำแรกค่ะ fried egg fried egg แปลว่าไข่ดาวค่ะ
มันคือ ก็คือเอาไข่ไปทอด
ใช่ค่ะ
ตรงตัวเลย
คำที่สองนะคะเป็นสิ่งที่คุณพ่อชอบกินค่ะ omelette Omelette นะคะ แปลว่าไข่เจียวค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะ boiled egg boiled egg แปลว่าไข่ต้มค่ะ
อ่า boil ก็คือต้ม
และ สุดท้ายมีต้มแล้วเราต้องมีไข่ลวกด้วยนะคะ ก็จะเป็น
อืม
soft boiled egg ก็คือไข่ลวกนั่นเองค่ะ
อ๋อ soft boil คือต้มเบาๆ
ต้มเบาๆ
คือลวกนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่เป็นคำศัพท์ที่เผื่อเอาไว้รับประทานอาหารเช้า เวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ
นำไปใช้กันได้นะคะ
โอ้โห วันนี้เรียกว่าได้รับความรู้และความสนุกสนานแบบจัดเต็มเช่นเคยครับ ส่วนใครอยากจะทบทวนบทเรียนหรือชมรายการย้อนหลังก็คลิกได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ส่วนวันนี้ตูนกับมาเรียนและ English Battle ลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
Bye guys, have a good day.
อืมเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ใจจริงอยากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงหน่อยความสวยความงามอย่างเงี้ยค่ะเราถนัดมากกว่าเราก็ต้องคิดบวกไปก่อนนะคะว่าเราชนะแน่ๆแต่ถ้าเกิดไม่ชนะอีกก็คงต้องไปบนแล้วล่ะค่ะคราวเนี้ย